สวัสดีครับเฮ้ยมันหน้าหนาวมากเลยครับ มันเป็นหน้าหนาวนะครับตอนนี้ โคตรหนาวเลยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stick War Legacy ครับ นี่เดี๋ยวผมจะเล่นด่านบอสใหญ่ด่านนี้เลยนะครับ นี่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 เดี๋ยวผมจะกดเล่นไปเลย การยืนหยัดครั้งสุดท้าย เสกสเปียร์ตันมาเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเอาสเปียร์ตันมาบุกเรานะครับ นี่ครับ นี่มันจะมาบุกเราแล้ว แล้วเราจะกดกลับนะครับ ผมใช้มือถือถ่ายนะ นี่กดกลับละ มาให้นักธนูไฟยิงมันนะครับ นี่ครับ โอ้ย มันจะทำลายลูกปั้นผมแตกเลยครับ ผมจะเสก เอ้ย ผมว่า ผมจะกดตรงนี้ ป้องกันนะครับ จัดการมัน สเปียร์ตัน เปี้ยง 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 ผมก็จะเอาคนขุดแร่ก่อนนะ เดี๋ยวผมฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนกลับ จะมาตีบ้านเราแตกอยู่แล้วนี่ ตาย เออ กลับไป อือหือตอนไหนผมจะชนะ เดี๋ยวผมเสกหมอออกมาด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ไอ้นี่ยิงมันก่อน กำลังเสริม ผมมีกำลังเสริมเร็วครับ ทุกคนบุกมัน ลุกเอาบ้านผมแตก บ้านผมแตกแล้ว มันวิ่งหนีไปแล้วนะครับ ทุกคน รถจะวิ่งนิดนึงครับ เดี๋ยวขออันนี้ก่อน เอาหมอมาช่วยอีกทางนะครับ นี่สายฟ้าผม นี่หมอก็คือ ผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะครับ นี่หมอ ผมไม่ควบคุมมันนะครับ ผมจะกดออก
I'll take care of this.
นี่เรียกคิดชูคิดชูนะ เรียกคิดชูออกมาด้วย จะปลูกทองด้วยนิดนึง ผมขอเลื่อนดูพวกมันก่อน โอ้ยพวกมันนิดนิดเดียวเดียว นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมเอายักษ์กับพ่อมด พ่อมดยังไม่ได้เหรอ พ่อมดมาเลยได้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาคนขุดแร่ด้วยนะครับ คนขุดแร่ผมยังน้อยอยู่ คิดชูครับ ผมมีคิดชูด้วย ก็คือนักธนูทอง มันชื่อคิดชูครับ มันไม่ใช่คิดชูนะ <laughs> มันคนละอัน เดี๋ยวผมจะควบคุมยักษ์สายฟ้าโถน้ำผึ้งจัดการมันก่อน เดี๋ยวผมกดผิดตัว ผมกดผิดตัว ไม่ผมกดผิดตัว ไม่ผมกดผิดตัวอีกแล้ว มันเดือนเลือดพานออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาหัวหน้าของมือธนู ไม่สิ หัวหน้าก็มาแล้วไงสองตัว ก็คือธนูทองคิดชูนั่นเองครับ แล้วทองสเปียตันก็มาด้วยเพราะว่าผมเสกมาเลย อันนี้ก็คือเมอร์ลิกนะครับ ตัวนี้ตัวฮิว แต่ผมเรียกมันว่ารีวอร์ดนะ ทีนี้ผมมีผีปลาพิษ11ตัวนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย แล้วผมก็มีผีกระโดดหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะใช้ผีกระโดดก่อนนะ กดดีอ้าวกดผีปลาพิษเฉยเลย ผิดนะครับผมกดผิด มา ผีกระโดดจัดการมัน มันอาจจะดูมืดๆนิดนึงเพราะว่าผมใช้เก้าอี้เป็นการตั้งอันนี้นะ ว้าวผีกระโดดตายเรียบเลยว่ะตายเพราะว่าเวทมนต์ของเมธคินนั่นเองครับ เมธคินครับเดี๋ยวผมจะเสกธนูทองมาอีกตัว ว้าวกดผิดตัวทำเพื่อ ไม่สิ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ ทุกคนห้ามเอาไปใช้ตามผมนะครับ คำหยาบนะ ย้ำนะครับ ห้ามเอาไปใช้ตามผมเด็ดขาด อันนี้เป็นแค่การแสดง แล้วก็การเล่นเกมโชว์เท่านั้น ครับ โอ้ย แสงจ้าจังเลย เราจะเอาตัวอะไรมาดีนะ งั้นก็เอาพ่อมด อ้าว เต็มแล้วเหรอ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อน อ้าว48แล้ว จำนวนคน งั้นเราจะเอา มือธนูลูกกระจอก เต็ม50แล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาชนะ ฝั่งตรงข้ามได้ไหม แต่ถ้าผมแพ้ก็ขออภัยด้วยนะ ไม่เป็นไร <laughs> ไปกัน ดีกว่าพวกสหายไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไป พอมันมาแล้ว เราต้องบุกมันเหมือนกัน เราสหาย คิดชูก็ยิงมันอยู่แน่ แล้วพวกธนูลูกกระจอกก็ยิงมันเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะครับ ผมเสียวมากเลยผมกลัวแพ้ เดี๋ยวผมจะใช้สเกลตันหัวโล้น อะไร โอเค ผมออกมาตั้งหลักที่ร้านค้าก่อน โปรโมทช่วยผมด้วย มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก โอเค งั้นผมออกดีกว่า สเปียร์ต้นหัวร้อนหนึ่งตัวปลาหอก ยังเต็ม 50 อยู่เลยครับ มันเป็นอะไรวะ นี่เดี๋ยวผมออกก่อน เผื่อควบคุม นี่เดี๋ยวผมจะเรียกยักษ์หัวหน้าออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่รอเลย คำเตือน มีกำลังเสริม โอ้ย ไม่เป็นไร ยักษ์แค่ตัวเดียวเองจะกลัวทำห่าอะไรหรอ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ผมขอโทษนะครับ มันควบคุมผมอะ อย่าเอาไปใช้ตามกันนะ ผมขอย้ำสามครั้งอีกครั้งหนึ่งอะ ว่าทุกคนอาจจะไม่ฟังผม อาจจะลืมฟังผมก็ได้ เอ้า มันมาแล้ว มันมาแล้ว กดกลับ โอ้ หมอ อย่า อย่า หมอ ไม่นะ หมอ เอ้า หมอไม่โดน ไม่โดนหมอเฉยเลย โอ้ ข้าคือไจแอนท์คนขุด ผมควบคุมผิดตัวอีกแล้ว ไป ไจแอนท์คนขุด ข้าคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันก็คือกิฟฟอนนะครับ ผมมีกิฟฟอนละ แล้วตัวใหญ่เท่ากัน แต่แกจะมาทำฉันไม่ได้นะ ปิดสายฟ้าก่อนครับ ผมขอปิด นี่ลูกปั้นยิงเลเซอร์ ตายแล้ว ผมชนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อ ผมชนะ
For the Order Empire.
โอโด โอโด เอพอย กดแท็บ กดแท็บ โอ้ ในที่สุดผมก็ชนะ